มีช่องทางทางด้านการเงินเข้ามาเพราะคำพูด รู้จักคิด วางแผน ละเอียดรอบคอบ ไม่ว่าจะทำงานหรือกิจการใดๆ ก็จะเป็นที่ยอมรับ มีชื่อเสียง มีคนรู้จัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รู้จักปล่อยวาง มีสติ ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ คุมลูกน้องอยู่ ลูกน้องเกรงใจ ค่ะ นี่คือความหมายของเบอร์โทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สาม สี่ หก เป็นคู่เลขตระกูลเสน่ห์ เสน่ห์ทางด้านวาจา เป็นวาจาที่มีลูกเล่น มีชั้นเชิง ไหวพริบดี คู่เลข หกหนึ่ง ส่งผลให้เป็นนักคิด นักวิเคราะห์ นักวางแผน ทำงานอย่างเป็นระบบ ละเอียดรอบคอบ หนึ่งเก้า ส่งผลให้เป็นคนมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะทำงานหรือกิจการใดๆ มักจะเป็นที่ยอมรับของสังคม และมักจะมีโอกาสช่องทางทางด้านการเงินเข้ามา เนื่องจาก หนึ่งเก้า ประกบคู่เลข สี่หกหนึ่ง ซึ่งเป็นคู่เลขทางด้านการเงินและเสน่ห์ เก้าเก้า เป็นคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะคอยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการงานและการเงิน เก้าห้า รู้จักปล่อยวาง มีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ห้าสาม เป็นคู่เลขที่ส่งผลให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ลูกน้องเกรงใจ คุมลูกน้องอยู่ เบอร์โทรศัพท์นี้เป็นของค่าย เอ ไอ เอส ระบบเติมเงิน ราคาเบอร์ละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้รวมค่าส่งทั่วประเทศค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด ค่ะ